สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับวันนี้ผมจะมาแจกสูตรชาไทยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเพื่อนๆเราก็จะใส่ชาไทยนะครับที่เป็นผงของชาไทยนะใส่ลงไปสามช้อนโต๊ะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่อัตราส่วนนะครับไว้ตรง description อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆดู วิธีการทำไปก่อนนะครับแล้วก็น้ำร้อนนะครับใส่ให้ได้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะ จากนั้นนะครับเราก็จะแช่ตัวชาไว้ประมาณห้านาทีนะครับ พอครบเวลาห้านาทีแล้วนะครับอันนี้ผมก็จะไม่ได้แช่ให้เพื่อนๆดูนะ แล้วเราก็จะมาทำการ ชักชากันนะครับในการชักชานะครับเพื่อนๆก็ใช้อีกแก้วใบหนึ่งนะครับในการอลองนะครับ ก็จะทำประมาณนี้เลยนะครับนี่วนๆแบบนี้เลยนะครับประมาณ สองถึงสาม รอบก็ได้แล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการบีบตัว น้ำชานะครับที่อยู่ในตัวผ้ากรองของเราออกด้วยนะครับเพื่อจะได้ให้ครบหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะ เราก็จะได้ตัวน้ำชานะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเลยนะครับตัวนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ครีมเทียมลงไปนะครับครีมเทียมผมจะใช้สามช้อนโต๊ะนะเพื่อนๆลองหาดูช้อนนะครับในแอปส้มก็ได้นะครับนี่ช้อนประมาณนี้นะที่ผมใช้ตักอยู่นะครับจะเป็นช้อนตวงนะ อันนี้จะพอดีเลยนะครับสูตรก็จะเป๊ะเลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับอันนี้เขาจะเรียกว่าน้ำตาลไม่ขัดสีนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าใส่น้ำตาลทรายขาวอ่ะผมว่ามันจะหวานแหลมไปนะครับเพื่อนๆลองดูนะ สูตรตามนี้เลยนะครับใส่ไปประมาณสองช้อนตวงนะครับแล้วก็ทำการคนให้ตัวตัวครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลทรายละลายเข้ากันดีเลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะใส่นมข้นหวานลงไปนะครับ ตัวนี้นมข้นหวานจะใส่ประมาณ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ ที่เห็นเป็นตัวที่ยังไม่ละลาย เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเราคนๆไปเขาก็จะละลายเข้ากันดีเองนะครับ ก็ทำการคนอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่นมข้นจืดลงไปนะครับ สี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ สูตรนี้ก็จะหวานพอดีเลยนะครับ เพื่อนๆไม่หวานจนแสบคอนะ ถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถเติมน้ำตาลได้อีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องเติมนมข้นหวานนะ เราก็ทำการคนๆให้เข้ากันเลยนะครับ เห็นไหมพอเราใส่ทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะละลายเข้ากันดีเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เตรียมน้ำแข็งใส่แก้วนะครับ สูตรนี้จะใส่ได้แก้ว ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ออนซ์นะครับเพื่อนๆ สีสวยมากๆ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ใส่ลงไปในแก้วได้เลยนะครับ อันนี้ผมใช้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะ สูตรนี้ก็จะใส่ได้ทั้ง ยี่สิบ แล้วถึง ยี่สิบสอง ออนซ์เลยนะครับ นี่สีสวยมากๆเลยนะครับในขั้นตอนตรงนี้นะครับ ใครอยากตีฟองนมใส่ไปด้วยก็จะดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตีฟองนมนะครับ นี่เราก็จะใส่หลอดลงไปแบบนี้ ก็จะได้เป็นน้ำชาไทยนะครับ เราก็ขายแก้วละ ยี่สิบห้าบาท สามสิบบาทได้เลยนะครับเพื่อนๆ สูตรนี้ก็อร่อยลงตัวมากๆเลยนะครับ สามารถทำกินได้ ทำขายได้เลยนะครับ สร้างอาชีพได้เลยนะครับ ในส่วนของอัตราส่วนนะครับ ผมจะใส่ไว้ให้ใน description อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปดูใน description ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ